เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง สลัดโรลนะคะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ จิ้มมันเข้าไปเลยนะคะ อร่อย ประมาณนี้ เป็นเมนูของคนรักสุขภาพนะคะ มันก็มีเหมือนว่าจะเป็นผักสลัดเนาะ ก็มีแครอท กะหล่ำปีอะไร เออไม่ใช่ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะ่ะ แล้วก็ปูอัดห่อกับผักสลัด แล้วก็แป้ง ไม่รู้เรียกว่าอะไร อร่อย ปกติ ปกติจะกินอะไรแปลกๆไม่เป็น อันนี้คือเพิ่งจะเคยกินนะคะ อร่อย